6 วิธีที่ดีที่สุดในการดูแลลำไส้ของเรา ขาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวค่ะ ฟังดีๆนะ อย่างแรกเลี่ยงอาหารแปรรูปให้หมดค่ะ อาหารแปรรูปอาหารกระป๋องทั้งหมด เพราะว่ามันมีสารเคมี สารถนอมอาหาร มันจะเพิ่มความอักเสบให้กับร่างกายของเรา และแน่นอนค่ะ ถ้าอักเสบที่ลำไส้ทั้งตัวก็อักเสบตามไปด้วย อย่ากินอาหารที่มีบาร์โค้ดเยอะๆนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือให้กินพืชสายรุ้งค่ะ กินได้ทุกสีเลยนะ ม่วงแดงเหลืองเขียว เพราะว่ามันเป็นแหล่งของกากใยที่ดีที่สุดค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือกินพรีไบโอติก พรีไบโอติกเป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งค่ะ มันจะมาในรูปแบบพืชกลิ่นฉุน อย่างเช่น กระเทียม หัวหอม หน่อไม้ฝรั่ง อย่างที่ 4 ก็คือกินน้ำเยอะๆ สารพิษจะออกไปได้ เราก็ต้องล้างด้วยน้ำขับออกทางไต เพราะฉะนั้นการกินน้ำเยอะๆก็เลยสำคัญ อย่างที่ 5 ก็คือเคลื่อนไหวตัวเองเยอะๆค่ะ ถ้าคนที่ออกกำลังกายไม่ได้มาก ก็ขอแค่เดินก็ได้ มันจะกระตุ้นให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้น เส้นประสาทของลำไส้ก็จะกระตุ้นให้บีบตัวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือการนอนค่ะ ตัวลำไส้มันจะซ่อมแซมตัวเอง ฟื้นฟูตัวเองได้ ในขณะที่เรานอนหลับ เพราะฉะนั้นการนอนให้พอวันละ 7 ชั่วโมง และหลับให้ลึก อันนี้เป็นการเยียวยาลำไส้ของเราที่ดีที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องลำไส้ให้ฟังต่อเรื่อยๆ กดติดตามไว้เลยนะ